สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jamemy นะครับคุณผู้ชมคลิปนี้นะครับผมเราจะมาแบบว่าทำคลิปสั้นๆนะครับแล้วก็จะมาทำการอธิบายเกี่ยวกับอัปเดตครั้งต่อไปที่มันกำลังจะมาถึงนะครับทุกคนซึ่งแอดมินหรือว่าฟู้ดเยเกอร์ที่ทุกคนรู้จักกันดีเนี่ยทำการประกาศมาแล้วนะครับผมว่าจะอัปเดตวันไหนนะครับคุณผู้ชมซึ่งพี่ขอทำการ confirm ประมาณสัก 90% ละกันนะครับผมเพราะว่าก็มีโอกาสโดนบิดอย่างที่เคยผ่านๆมานะครับคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอัปเดตครั้งต่อไปเนี่ยอัปเดตใหญ่เนี่ยจะมาวันไหนนะครับผมก่อนรับชมคลิปนี้ครับคุณผู้ชมก็ฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ให้เจมส์กันด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูข่าวสาร All Star Tower Defense กันเลยดีกว่านะครับอยากมีแฟนให้ไปหาแต่ถ้าอยากได้ร้านเติมเกมดีๆหนางั้นแวะมาที่นี่เลยร้านสตาร์บัคร้านเติมเกมที่โคตรจะไวได้ของทันใจภายใน 5 นาทีและทางร้านยังมีบริการเติม Robux อีกด้วยเช่น ID Pass และ Gift Card ยังไม่หมดสายขี้เกียจหรือไม่ว่างทางร้านยังมีบริการฟาร์มสุดโหดฟาร์มเพชรลงหอคอยอีโบตัวละคร Anime Adventure หรือ AFK ฟาร์มเพชรฟาร์ม Star Pass map All Star Tower Defense ก็ยังมีและ ยังมีขายรหัสไก่ตันเริ่มต้นกับรหัสเทพอีกด้วยเยอะขนาดนี้แถมบริการดีต้องไปใช้กันแล้วที่สตาร์บัคสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook และเว็บไซต์ร้านแนะนำขนาดนี้อย่าพลาดกันเด้องั้นไปดูคลิปกันต่อดีกว่าตอนนี้เราอยู่กันที่หน้า Discord ของ Map All Star กันนะครับทุกคนซึ่งนี่นะครับผมเมื่อเวลาประมาณตี 2ของประเทศไทยนะครับฟู้ดเยเกอร์หรือว่าเจ้าของเกมเนี่ยทำการบอกมาว่า 2 กันยาเวลา 8 โมงหรือว่า 3 กันยาเวลา 8 โมงจะทำการอัปเดตและจะแจ้งให้เราทราบภายในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคน ซึ่งเราก็เตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็ทำการฟาร์มลงฟาร์มลอยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอัปเดตครั้งนี้เหมือนจะเป็นอัปเดตใหญ่นะครับไม่มั่นใจเหมือนกันว่าโบลอสจะอยู่ไหมนะครับคุณผู้ชมยังไงก็ไปฟาร์มรอกันก่อนนะครับผมฟูดทำการแจ้งมาประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมแต่ก็อย่างที่บอกนะครับน้องๆว่าเตรียมตัวเตรียมใจกันเอาไว้หน่อยนะครับเพราะว่าอย่าไปคาดหวังดีครับคุณผู้ชมเพราะว่าฟูดเยเกอร์เนี่ยบิดประจำนะครับบิดหมดปอกแล้วบอกว่ารักกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาย้อนดูกันหน่อยสิว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมันจะเพิ่มอะไรกันเข้ามาใหม่บ้างนะครับซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นตัวละครที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันมาจากเล่นโจโจ้คือพี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันชื่ออะไรนะครับคุณผู้ชมแล้วก็พื้นหลังเนี่ยหรือว่าข้างหลัง background ข้างหลังก็จะเป็นแบบเหมือนจะเป็นน้ำตกนะครับคุณผู้ชมเหมือนกับสวงสวรรค์นะครับอารมณ์ประมาณนี้นะส่วนข้างบนขึ้นมาหน่อยนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว trailer อัปเดตที่จะมาถึงนะครับทุกคนก็จะมีเป็นพุชชี่ใช่ไหมพุชชี่อาจจะมาเป็นตัวละคร7ดาวนะครับคุณผู้ชมก็จะมีพุชชี่แล้วก็มีด่านใหม่โอเคเราจะแบบว่าดูกันอย่างรวดเร็วนะครับคุณผู้ชมบางอย่างอาจจะไม่รู้ก็ขอไว้บอกแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็อันนี้คือพุชชี่ใช่ไหม skill โจมตีนะครับคุณผู้ชมอย่างเฟี้ยวแล้วก็เหมือนจะมีเวลากลางวันกลางคืนเปล่าเนี่ยมันเป็นกลางวันกลางคืนนะครับทุกคนอาจจะอัปเดตเวลากลางวันกลางคืนมานะครับมีพระจงพระจันทร์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้น่าจะชื่อว่าอะไรโจลีนใช่ไหมก็อาจจะมาเป็น7ดาวเหมือนกันนะครับทุกคนเหมือนอัปเดตนี้จะเน้นไปที่โจโจ้นะครับน่าจะเป็นแอนิเมชันโจมตีนะครับผมจากที่ให้เดานะ แอนิเมชันโจมตี แล้ว2ตัวนี้ก็อาจจะมี blessing ด้วยนะครับทุกคนคิดเอาไว้ว่าน่าจะมีนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นน่าจะเป็นไม่ raid ใหม่ก็น่าเป็นด่านใหม่นะครับถ้าเกิดให้เดานะก็คงจะเป็นด่านใหม่แหละ ส่วนตัวนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเอามาจากเรื่องไหนนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ โอ้เอฟเฟกต์ อย่างสวยอันนี้ซาโบเหรอ ถูกไหมเนี่ย ไม่รู้นะครับแล้วก็จากนั้นนารูโตะใช่ไหมโดยสรุปสั้นๆนะครับคุณผู้ชมอัปเดตนะครับผมจะมาในวันพรุ่งนี้วันที่2กันยาหรือไม่แน่ก็วันที่3กันยานะครับคุณผู้ชมยังไงก็รอดูกันอีกทีแล้วกันนะครับผมหวังว่าจะไม่บิดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์ให้เจมกันด้วยนะครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ